คิดถึงท่านโทนี่นี่แหละเมื่อไหร่จะมา
<chuckles>
เออ
เอาแล้วถามอีกแล้ว
ถามมาคุณโทนี่ตอบหน่อยฮะเมื่อไหร่จะมา
พศนี้แน่นอน
ถามงี้
จะไปรับที่ประตู
<laughs>
พศนี้แน่นอน
หลัง ข้อสังเกตก็ข่าวคราวออกมาเยอะนะครับว่าจะพยายาม ทำให้กฎหมายลูกเนี่ยออกมาบิดเบี้ยวจาก2ใบเป็นใบครึ่ง หรืออะไรทำนองนี้อยู่นะ
<chuckles>
และรัฐบาลประยุทธ์เนี่ยเขาทำได้หมดนะครับ เช่น การเลือกตั้งครั้งที่แล้วเห็นไหมครับประกาศการเลือกตั้งแล้วเลื่อนมาไม่รู้กี่ครั้ง ประกาศแล้วยังเลื่อนวันลงคะแนนอีกก็ยังทำได้ นะครับบัตรเขย่งก็มี
อืม
เพราะฉะนั้นเที่ยวนี้ขอให้ตั้งข้อสังเกตไว้ก่อนว่าอย่าประมาทนะ เพราะวันนี้หลักเกณฑ์ของประเทศไม่เหลือเลยนะครับ
อืม อืม
รัฐธรรมนูญที่เราถือว่าเป็นกฎหมายหลักในพวกนี้ถือว่าเป็นเศษกระดาษนะ ไม่ให้คุณค่าเลยนะ เข้ามายังไม่ถวายสัตย์ว่าจะรักษาไว้ซึ่งรัฐธรรมนูญนะ ขณะรัฐธรรมนูญซึ่งตัวเองร่างนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ดูสิครับวุฒิสมาชิกหลายคน ออกมาจะเอากลับไปใบเดียวเอากลับใบเดียวคงลำบากผมคิดอย่างนั้นนะแต่ว่าทำให้ใบเดียว ทำให้สองใบเนี่ย คล้ายๆใบเสี้ยว นะครับซึ่งรายละเอียดต้องช่วยกันติดตามครับเพราะว่าคนพวกนี้เขามีพูดอย่างทำอย่างเสมอ
อืม อืม
แล้วการเมืองวันนี้ไม่มีหลักมีเกณฑ์อะไรเหลือเลยเอาอย่างนี้ดีกว่า
อืม อืม
แล้วตอนนี้แล้ว3 ป.เป็นไง3 ป.อยู่ไกลเลยไม่รู้ว่าป.ไหนเป็นยังไง
ปอก็นัวเนียหมดแล้วล่ะนัวเนียหมดแล้ว
นัวเนีย
ก็นัวเนียนัวเนียแล้วก็ ผมคิดว่าประยุทธ์เนี่ยพยายามประคอง ท่ามกลางความอ่อนเปลี้ย เต็มที่นะครับ แล้วต้องสังเกตดูว่าภูมิใจไทยจะเป็นพรรค ที่เข้ามาดามกระดูกสันหลังประยุทธ์ชั่วคราว โทษนะและภูมิใจไทยเขาพยายามทำให้ตัวเขา
คิดค่าหมอแพงหน่อยนะ
อืม
นี่
แน่นอนแน่นอนกินกระดูกคือหมายความกินไขกระดูก
คิดค่าหมอแพงหน่อยนะ ขนาดวัคซีนยังแพงได้เลย
เลยพรรคภูมิใจไทยนะคอยดูนะครับและเขาจะทำเป็นหลักและเขาพยายามตัดขั้ว ไม่ให้ป้อมไม่ให้ประวิตรเนี่ยสามารถทะลุออกไปไหนได้
อืม
นี่น่าสนใจนะครับนี่คือกลเกมที่หนึ่ง แล้วพวกนี้เคยหอมหวานจากการเข้ามาช่วยจัดตั้งรัฐบาลให้อภิสิทธิ์เป็นนายกแล้วได้กระทรวงดีๆแล้วอิ่มเปรี้ยมาจนถึงทุกวันนี้นะพวกนี้ก็ฝันหวานนะ เขาฝันหวานแล้ว
แล้ว
วันนั้นแล้วกำลังตกแต่งหุ้นในพรรคของเขานะว่าเป็นพรรคซึ่งเอกภาพที่สุดพรรคเราไม่มีปัญหาที่สุดและยื่น260ต้มประยุทธ์อีกต่างหากเห็นไหม
อิ่มเปลี้ยขนาดนี้จะเก็บประยุทธ์ไว้ทำไมเนี่ยเขาเสียบทิ้งเลยนะฮะ
เอาไม่เขาถือว่าเขาเป็น
เออ
เออ
หนึ่งไม่ได้เขาเป็นหนึ่งไม่ได้ยังเป็นหนึ่งไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ให้คนอื่นเป็นฉากบังดีกว่า ในรัฐบาลนี้นะเขาเป็นเขาก็
อืม
ไม่สามารถ control ได้หมด ผมคิดว่าเขาอาศัยซากประยุทธ์ไว้
อืม
เป็นโล่กำบังระยะหนึ่ง แล้วเมื่อเขาแต่งตัวเขาเองได้ นะครับแข็งแรงโอเคตอนนั้นแหละเขาก็จะเป็นพรรคใหญ่เป็นพรรคหลักแทนพลังประชารัฐก็ได้ ซึ่งน่าสนใจนะครับการเมืองบ้านเรา
ตกลงว่า คุณสุธรรมลองทำนายดูซิว่า ถ้ายุบสภาเลือกตั้งเนี่ยใครจะเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ
คือยังจะมีพรรคนี้อยู่หรือเปล่าเพราะว่ามันแตกคล้ายๆกับส
ปอไหนจะเป็นหัวหน้าพรรคอ่ะ
<chuckles>
หภาพโซเวียตนะ
<laughs>
คือ
<chuckles>
ลินัวเนียก็
อืม <chuckles>
โอเคเพราะวันนี้ผมว่าอ่านแกนสารยากมากแล้วก็เดินวันต่อวัน การเมืองไทยนะครับวันต่อวันพอเริ่มมีปัญหาก็ มอนิเตอร์มาทีหนึ่งจัดการทีหนึ่งใช้เงินใช้พวกไอ้รัฐมนตรีที่อยากจะเอาใจก็ไปกว้านซื้อซ้ำก็ยังมีนะซ้ำก็มีล่อซื้อก็มีโอ้โหน่ากลัวมากน่ากลัวมากเป็นน่าเศร้าการเมืองไทยน่าเศร้านะครับ
อืม อืม อืม
อันนี้เอาไปมาเนี่ยการเมืองตอนนี้กับการเมืองยุคสามัคคีธรรมเนี่ย
ไม่มีหลักที่สุด
อื้อฮือ
อันไหนเลวร้ายกว่ากัน ผมว่าตอนนี้เลวร้ายกว่ายุคนั้น
โอ้
ผมว่าเหนือหนักกว่าเยอะหนักกว่าเยอะ
หนักกว่าเยอะ
ตอนนี้แย่กว่าเยอะ
เพราะเมื่อก่อนอย่างน้อยประชาชนก็ลุกขึ้นมาเรียกร้องหลักตอนสามัคคีธรรมเห็นไหมครับ แล้วก็เป็นไปตามนั้นแต่วันนี้ประชาชนก็อ่อนเพลียเสียขาที่สุดเหมือนกัน เพราะประชาชนอยู่ในภาวะลำบากยิ่งเกิดโรคโควิดอีกคนซึ่งเป็นหลักก็คือคนเป็นรัฐบาลเท่านั้นที่มีทั้งเงินมีทั้งอำนาจรัฐและเข้าไปจัดการได้ทุกส่วน เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมคิดว่าแล้วประยุทธ์มันลักหลับเก่งนะ
อืม
ถึงเวลาปั๊บมันเลือกเร็วนะ
อืม
เลือกเร็วขึ้นมาแล้วคาราคาซังแล้วมันอยากให้การเมืองแย่อยู่แล้ว
ครับ
ประยุทธ์ไม่ได้มาให้การเมืองดีนะครับ
อืม
อยากให้การเลือกตั้งเละที่สุด และบอกว่าเนี่ยการเลือกตั้งเละอย่างนี้คุณพอใจผลรัฐบาลเลย
อืม โอ้
แล้วเปิดทางให้ทหารมาได้อีก
จริง
เออ
เอาไม่ธรรมดานะพวกเรานี่คิดซื่อๆทั้งนั้นนะ
<chuckles>
นอก
ของเขายิ่งกว่าเรือดำน้ำนะของดำดินเลยนะ
อืม
อืม
คนจนคนไทยยิ่งจนนี่เขายิ่งรวยเอา
อืม
ต้องยอมรับว่าความจนเป็น asset ของเขานะ
อืม
ที่เขาถนอมรักษาไว้ที่สุดนะ
โอ้ อืมโอ้วันนี้
อืม
เพราะฉะนั้น
ได้คุณ
นี่คือความเศร้าที่ประเทศ
ฟังแล้วเศร้า สงสารคนไทยว่ะ
ก็คิดถึงท่านโทนี่นี่แหละเมื่อไหร่จะมา
<chuckles>
เออ
เอาแล้วถามอีกแล้ว
อ่าถามมาคุณโทนี่ตอบหน่อยฮะเมื่อไหร่จะมา
พศนี้แน่นอน
ถามงี้
จะไปรับที่ประตู
<chuckles>
พศนี้แน่นอน
หลัง
พ.ศ. นี้แน่นอน